แต่งเต็มหล่อสุดครับ เข้าใหม่อีกหนึ่งลำกับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ขับ สอง ปี สองพันสิบ ใหม่มากๆครับ สวยใสนะครับ แต่งเต็มทุกอนูนะครับ คันนี้สีขาว โอ้โห หล่อเท่เลยนะครับ ราคามาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่บอกว่าลงตัวสุดๆครับผมต้องคันนี้ครับ มาเลยครับ rare item หนึ่งในร้อยครับ สภาพดีมากๆครับ วิ่งมา สองแสน กว่ากิโลนะครับ รถแท้นะครับ ไม่แท้ๆเลย รถบ้านเดิมๆครับ โอ้โหครับ ลงตัวครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะ ขับหล่อๆเลยนะครับคันนี้ ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะ โอ้โหครับ สวยจริงครับ ภายในเนี่ย เจ้าของเดิมดูแลอย่างดี ใสสะอาด ฟุ้งฟิ้งนะ เบาะดีทุกอย่างนะ ไม่มีรอยแตก ฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับ roll bar มาพร้อม โอ้โห เกียร์ Auto ด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิก เจ็ดที่นั่งครบครันครอบครัวจะไปท่องเที่ยวสายลุย ภูเขาทะเล ลงสถานที่ต่างๆได้หมดเลย สายลุยคันนี้ต้องบอกว่าสุดจริงครับ แล้วก็แต่งสติกเกอร์จากโรงงานสวยๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปาเจโร่คันนี้นะครับ จอดอยู่กาญจนาภิเษกบางแค ใครสนใจรีบตัดสดด่วนครับ จัดไฟแนนซ์ก็ออกง่ายๆครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงครับ ส่งรถถึงบ้านเลยนะครับ ทุกจังหวัดรีบด่วนเลยครับ นี่การันตีสุดๆนะ มีรับประกันหลังการขายด้วย มีบริการการจัดส่งด้วย เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ทั่วประเทศด้วย ซื้อสดพูดคุยราคาได้อีกด้วยครับ ไม่รู้จะด้วยอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะรถมันสวยจริง แต่งหล่อจริงครับ ใครสนใจด่วนๆเลย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ปาเจโร่สุดสวยคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทด่วนๆครับ